จะพาทุกคนมางานเกษตรแฟร์ปี หกเจ็ด อะไรอร่อยตอบว่า
หนู
เว้ย
แต่ว่าตอนนี้ผักมันหมด
ขายดีเกินค่ะพี่
ปังกวยไลเอ้ยต้องเอาคำดีๆนะดูดิอุ้ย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 เกือบเกือบ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ใหม่แล้ว
อืมอร่อย สวัสดีครับทุกคนสับรางกิน อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนมางานเกษตรแฟร์ปี หกเจ็ด
อ่า
นี่คุณคุณป่ะ
โซนนักศึกษานะ
เอ้ยโซนนิสิตนักศึกษานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มโซนนี้เป็นโซนแรกแล้วก็ค่อยๆเดินไปทางฝั่งของกินนะครับ ของกินเยอะมากเลยนะ ตอนนี้คือเรามาแบบช่วงกลางวัน
อ่าใช่
บางทีน้องก็ยังไม่ถึง
วันแรกด้วย
วันแรกด้วยเขาบอกว่างานมีเก้าวันเก้าคืนเลย
อ่า
เอ อพี่บอลอยากกิน <laughs> อยากเข้าร้านไหนด้วยอยากให้น้อง
ร้านเนี้ย
ไหน
ร้านมะนาวร้านเนี้ยนะ
นี่น้ำมะนาวสวัสดีครับอันนี้เป็นน้ำ
ไม่อะ
เป็นน้ำเลมอนค่ะ
เลมอน Slurpee เลยเหรอ
มีเป็น Slurpee กับเลมอนโซดาค่ะ
เอา Slurpee เลมอนแก้วหนึ่งครับ
ได้
อันนี้เป็นตัวอะไรครับ
บุกค่ะ
อ๋อตัวโบ
ใส่จะใส่ใน Slurpee ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเรามา <laughs> ได้มาแล้วครับกับตัวเลมอน Slurpee อุ้ยชิมด้วย เว้ย ใส่น้ำผึ้งปะเนี่ย อ๋อน้ำผึ้งเลมอนเออหอมคือแบบสดชื่นคือมันเปรี้ยวสดชื่นแล้วก็มีความหวานแล้วก็กลิ่นหอมของน้ำผึ้งด้วย
สดชื่นเลยนะ อ่าฮะ
ดีครับ
ช่องไงนะ
ชอบก็อ่าถูกต้อง
Eatguide ค่ะ หนูจำหน้าพี่คนนี้ได้
ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวเองด้วยนะอ่าขอบคุณครับ
บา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 
มาดูตอนนี้ hard sell มากเลย
ไม่ค่ะสามสิบเก้าบาทเองนะ
เอาตอนนี้ก็บาทอ่าโอเคได้ครับได้ครับ ขายอะไรครับ
ขายน้ำแข็งใสสามสิบเก้าบาททุกเมนูค่ะ
อ่า น้ำแข็งใสสามสิบเก้าบาททุกเมนูแนะนำตัวไหนครับ
เป็นชาไทยกับน้ำแดงค่ะแดงเฮลูบอยค่ะ
ชาไทยกับน้ำแดง นี่ก็คือเข้ามาเพราะแบบเห็นสบตาแล้วก็แบบเฮ้ย ต้องเข้ามาแล้ว
มีเป็นโยเกิร์ตปั่น อันนี้เราโยเกิร์ตใช้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ กินเยอะๆก็จะสวยด้วยค่ะ ไม่อ้วนแน่นอนสั่งเยอะๆนะคะ น้ำแดงเลือกท็อปปิ้งได้สามอย่าง
เอาแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
สามอย่างจากตรงนี้เลยน่ารักสุดก็หนูเลยอ่ะ
อ่ะแนะนำมาเลย อุ้ย
ไม่ใช่
นี่ได้มาแล้วน้ำแข็งใสสามสิบเก้าบาทเองมีลูกค้ามาถามว่าอะไรอร่อยตอบว่า
หนู
<laughs> น่ากินมากเลยอ่ะ อืมอืมหวาน บ้าเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ มากันเยอะๆนะคะ หวานใจเกษตรค่ะ
ดีนะที่เรามาตอนกลางวันคือแบบ มันโล่งอ่ะคนยังไม่เยอะมากแล้วก็อากาศกำลังดีครับ เฮ้ย กระเทยคุกเตี๋ยวหรือว่าเลือก
เป็นเส้นเล็กคลุกน้ำซอสค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้น มีเนื้อหมู แล้วก็มีแคบหมูค่ะ
งั้นเอาชุดหนึ่งครับ
แต่ว่าตอนนี้ผักมันหมด
ขายดีเกินค่ะ
อ่าได้เดี๋ยวยังไงเอามาแบบนั้นเลย
ได้ โอเค
อันนี้มีขายที่อื่นไหมครับหรือว่า
เออขายที่นี่ที่เดียวครับ
จริงเหรอ
เพิ่งเปิดเพิ่งเคยเปิดครั้งแรก
เห็นป้ายขนาดนี้ก็คิดว่าแบบเป็นร้านใหญ่
ไม่แต่ต้อง อ่านดีๆ
No no no
นี่ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเส้นคุกนะครับในราคาห้าสิบห้าบาทเครื่องแน่นมากแค่หมูคือโรยเต็มมากเลยอ่ะ ผมว่าอิ่มนะอันเนี้ย ดูเข้มข้นนะ
เก่งอ่านข้างๆ
อืมเป็นรสชาติจัดจ้านเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มดีอ่ะแล้วก็มีตัวแคบหมูแบบให้มาเยอะมาก อืมเฮ้ยดีใครอยากมาอุดหนุนน้องๆมาได้เลยที่ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับตามมาได้คุ้มจริงหนึ่งสองสาม อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ
ชื่อร้านหรือขนม
<laughs> ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่างชื่อร้านปังกวยไลเอ้ยต้องเอาคำดีๆนะปังกวยไลมันคืออะไรครับมันคือพิซซ่าเหรอ
พิซซ่าโคน
โคนค่ะ
อ่าแนะนำอันไหนอร่อย
แนะนำเป็นซีฟู้ดแล้วกัน
อร่อยทุกอันอ่ะแนะนำว่าซีฟู้ด
ซีฟู้ด
น่ารักมากอยากรู้ทำไมชื่อนี้หรอ วิวิทำไมหลบนะ อยากอยากรู้ว่าอยากรู้ทำไมชื่อนี้หรอ
ก็มันเป็นขนมปังแล้วก็เป็นกรวยค่ะ
อ่า
ปังกวยอะไร
แล้วก็ อะไรปังกรวยอะไร
อะไรใหม่ๆ
นี่ได้มาแล้วพิซซ่าแบบกลวยครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูดีกว่าดูดิอุ้ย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 เกือบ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 แล้วอ๋อมันคือแป้งพิซซ่าแบบกลมๆใช่ไหมแล้วทำมาเป็นกลวยดูดิแล้วก็เป็นหน้าแบบซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราจะกินกัน อืม
อุ้ยชีสยืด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 
อืม อืม คือตัวแป้งอ่ะมันมีความนุ่มพอกัดเข้าไปอ่ะได้กลิ่นของเครื่องพิซซ่า
ครับ อ่าฮะ
ชัดเจนมากที่ชอบมากเลยนะกุ้งเด้งมากเลยอ่ะแล้วพอกัดกับชีสแบบยืดๆนะผมว่าฟินมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ดีอ่ะแนะนำนะครับกับบูธ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่งนะครับดีอร่อยป่ะ ใครเอาสังคมหมูกรอบต้องกินแล้วป่ะ <laughs> เออคิดว่ามันต้องได้เยอะแน่ๆ อันนี้เปิดยังครับ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดแล้ว
เปิดอ๋อ
อ่ามีหมูกรอบผัดพริกเกลือค่ะ หมู กรอบกะเพราแล้วก็หมูกรอบเปล่าๆ
อะไรแบบอร่อยสุดแนะนำเลยอ่ะเจ้าของร้าน
แม่ค่ะ
ทุกร้านตอบเหมือนกันหมดเลยว่าแม่ค้าแนะนำเมนูไหนครับ
แนะนำเป็นหมูกรอบอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ได้อ่ะงั้นเอาหมูกรอบ รู้จักมีดแล้วก็แบบ
พี่ดูชำนาญมากเลย
ดูชำนาญเออดูมืออาชีพมาก
แต่ดีๆนะเพื่อน
ลุ้นกดดัน
ปักเลยอ่ะปักปัก
อ่าเอาเฮ้ยเอาอีกเอาอีก
อันนี้นะฝากด้วยนะครับร้านหมูกรอบนะครับขายเอาสังคมหมูกรอบนะครับ
เพราะว่า
สองหกเก้า
เราให้เต็มที่
ใช่ครับไม่เน็กอะไร
เฮ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย หมูกรอบเอาสังคมครับ เรากินเอาสังคมเนาะ นี่ดีกว่าชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดขอแบบกวักซีฟู้ดก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยอ่ะเพราะแบบหมูกรอบใช่ไหมมันจะมีความมันพอเราจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันเผ็ดแล้วก็ดีมากเลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้มันเลี่ยนอ่ะเอ้ยชอบชอบ ตามมากินครับอร่อย ป่ะ มะม่วงเบาพริกเกลือ น่ากินมาก แซ่บจริงไหมจ๊ะ แซ่บไหมจ๊ะนี่คือประโยคคำถามหรือประโยคบอกเล่าหรือว่า
ประโยคบอกเล่าครับพี่
อ๋อเพราะว่า
แต่ว่าคนแซ่บก็ต้องมากินกับของแซ่บด้วยครับปกติขายทั่วไปอ่ะโลละร้อยยี่
อ่ะเราขาย
ผมขาย
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
เออคุ้มกว่า
เอ อคุ้มกว่าได้เยอะกว่าหากินยากกะปิก็กะปิแท้จากใต้พี่
อ่ะงั้นเอาครับ
ของ
เอาแก้วหนึ่งครับ
รับน้ำมะม่วงเบาปั่นไปด้วยไหมคะ
บอกก่อนน้ำมะม่วงเบาปั่นเป็นน้ำผลไม้ปั่นเดียวที่แบบกินกับพริกเกลือได้พี่
อ่ะงั้นเอาเอามะม่วงเปาด้วยนะมะม่วงเปาปั่นด้วย
เอาแบบ เอาปั่นด้วยนะครับโอเคครับ สรุปแค่คนที่แบบผมนัดมาไหมอ๋อเหลือเก้าสิบ
ใช่แล้ว
น้ำมะม่วงเบาปั่นครับ
น้ำมะม่วงปะ น้ำมะม่วงเบาปั่น เนี่ยคือมันกลิ่นหอมแบบมะม่วงมากคือมะม่วงเขาสดมากจริงๆนะครับน้องเขาบอกว่าเขาเอามาจากที่บ้านเลยเออ กินก่อน ชอบตรงที่มันมีความสดมากๆแล้วก็น้องอ่ะเขาล้างมาสะอาดเลยอะไรเงี้ยกลิ่นของเปลือกมะม่วงอ่ะหอมชัดไม่ได้เปรี้ยวโดดมาก แล้วยิ่งบวกกับกะปิที่น้องเขาว่าเอามาจากใต้เลยเนี่ยกลมกล่อมดีมากเลยครับหากินยากนะครับน้องบอกว่าที่บ้านมีอยู่ต้นเดียว
ใช่ไอ้ที่ย่างไม่อะไรมันโตไม่ทัน
<laughs> ตัวไม่ทัน นี่แล้วเขาแนะนำอีกอันหนึ่งน้ำมะม่วงเบาปั่น ถ้าปกติเราจะกินน้ำมะนาวใช่ไหมมันจะมีรสชาติเปรี้ยวแต่เนี้ยมันมีความหอมของมะม่วงเบาเข้ามาด้วยเออ โอ้จริง
ดีนะ
อืม นี่เราเลยออกจากโซนนิสิตมานะครับเราจะไปโซนข้างหน้ากันโซนข้างหน้าคือโซนที่แบบลง BTS มาแล้วถึงเลยเออเพราะว่าตรงนั้นน่ะก็มีของกินเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้น่ากินมากอ่ะ ปลาใหญ่ด้วยมันคือขนมสาลี่เคยกินปะ
เคย
จริงเหรอผมไม่เคย
ของดีสุพรรณ
เออลองลองกินหน่อยลองกินหน่อยดีกว่าอุ้ยมีหลายหน้ามากเลยอ่ะ
ผมแนะนำถ้าใบเตยเหมือนกันนี่แบบนี้ขายดี
เอานี้เลยครับคือมันใส่หน้ามะพร้าว
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อุ้ยหอมมากหอมแบบหอมกลิ่นใบเตยหอมแป้งชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ โอ้แล้วก็โรยไส้มะพร้าวอ่อนชิมก่อนนะครับ อุ้ย มันแบบนุ่มฟูมากเลยอ่ะแนะนำสี่สิบบาทอืมอร่อย ข้าวเกรียบว่าวสามสิบบาท อุ้ยนั่งทำอยู่เลยอ่ะ ใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
มันก็สมชื่อนะเขาเก็บว่าว
โอ้เออข้าวเกรียบว่าวแผ่นใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ อืม บรรยากาศวัยเด็กคุ้นเคยมาก เดี๋ยวนี้มันหากินยากเนาะในกรุงเทพอ่ะ
มาก
เออแล้วคือแบบชอบอะไรเลยป้าอดทนมากนะ อากาศร้อนไม่พอนะแล้วป้าอยู่หน้าเตาอ่ะพลิกไปพลิกมาคือแบบโอ้นับถือเลยใครมางานเกษตรแฟร์นะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนป้าหน่อยนะครับเออป้า หาอะไรกินต่อดี ของกินตรงนี้ไหมเยอะมากเลยนะ
ได้
เออป่ะ เฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปั้นสดสด
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เอาชุดเล็กหนึ่งชุดครับ
ได้จ้ะ ถ้าเป็นน้ำจิ้มอะไรดีจ้ะมีมะขามแล้วก็ซีฟู้ดครับ
อันไหนอร่อย
เออพ่อค้าแนะนำเอาผสมกันดีกว่า
นี่หุยดูดิ คือชอบตรงแบบเขาเอาเครื่องมาปั้นแล้วก็ต้มให้ดูข้างหน้าเลยอ่ะเออ
ทำสดจริง
สดจริงอันนี้เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มแบบสองแบบก็คือแบบมะขามกับซีฟู้ดก็เลยแบบแบบไหนอร่อยเขาบอกผสมเลยอ่ะได้
ครับ
อืมเออมันจะนุ่มอ่ะ นุ่มกว่าปกตินี่คือแบบข้อดีของลูกชิ้นปั้นสดจะมีความนุ่มมากกว่าเออนุ่มๆเด้งๆอุ้ยดี
อร่อยข้าวกล้อง
<laughs> อุ้ย คีโต มันคือไส้อั่ว
ไส้อั่วค่ะแต่ไม่มีชูรสไม่มีน้ำตาลค่ะขายขีดละเจ็ดสิบค่ะสามขีดสองร้อย
งั้นเอางั้นเอาขีดหนึ่งครับ ดูดิดูดิ เห็นปะคือมันไม่มีมันเลยอ่ะ
อืม
เออแน่นๆอืม ก็คือแบบว่ารสชาติอะคือไส้อั่วเครื่องแน่นมากๆกลิ่นหอมสมุนไพรเต็มๆคือปกติมันจะมีความแบบมันๆหน่อยใช่ไหมแต่นี่คือแบบแห้งไม่มีมันเลยกลิ่นเครื่องเทศก็ครบชัดเจนมาก ดี ก็คือข้างๆอะชาไทยน่ากินมาก เฮ้ยเป็นชาใต้แล้วก็เป็น ชาปี
เป็นชาปีชาผสม
ชาปีคืออะไรอะครับ
เป็นชาผสมกาแฟค่ะ
อ๋อมิสการ อุ้ยแปลกมากเลยอ่ะไม่เคยกินมาก่อน
ก็คือเมื่อก่อนชาก็ไม่ได้นอนครึ่งวันใช่ป่ะกาแฟก็ไม่นอนวันหนึ่ง
กาแฟอีกไม่นอนเลย <laughs>
อันนี้กินผสมปุ๊บวันครึ่ง
เออคือมันมีความหอมของชาใต้อ่ะ
อ่า
แล้วก็ผสมกับกลิ่นกาแฟด้วยแต่กลิ่นชาจะแรงกว่าอุ้ยแปลกมากดีนะก็คือไม่นอนทั้งวันเลย
สดชื่นดีนะ
เออตามมากินได้ครับ เกษตรชวนชิมอร่อยชวนแชร์ดีปะ
เราก็ชวนแชร์
กดไลค์กดแชร์
แชร์เราด้วย
<laughs> เหมือนน้องเมื่อกี้ไง
เออ
ระหว่างรอหมูกรอบอยู่ พี่เอามาเลยมาเดี๋ยวกดเลยกดกระดิ่งกดเพิ่มด้วยต้องกดติดตามแล้ว
Eatguide นะ Eatguide แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
ใช่ใช่ เพราะว่าอะไรจะดูจะได้ดูฝีมือการสับ
ผมจะกด see first เลยกดกระดิ่งให้เลย
เออเอาเลยเอาเลยใช่ทุกคนขอบคุณมากครับ
จบจบงานเอาออก
Eatguide เนาะ Eatguide
กด
นี่นะครับช่อง Eatguide แล้วเดี๋ยวผมจะกดติดตามให้แล้วนี่นี่ผมกดติดตามแล้ว
ไอ ได้
นี่กดติดตามกดเต้นกระดิ่งกดกระดิ่งเรียบร้อยครับ
กระดิ่งกระดิ่งด้วย ไอ้สุดยอด เช่นกันนะครับ ถ้าใครแบบอร่อยอยากมาใช่ไหม copy ใน YouTube อ่ะมันจะมีข้างล่างให้ copy ใช่ไหมแล้วก็แชร์เออ
อ่า อ่า
แชร์ลิงก์ของเราอ่ะไปหาเพื่อนเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปงานเกษตรแฟร์กันจะได้ช่วยกันกดแชร์ให้เราด้วย อืม สวัสดีครับ มันคือ
ขนมปังไส้
ขนมปัง
homemade ค่ะ แล้วก็เป็นขนมปังไอศครีมนมสดนะคะ
อ๋อ เอาแบบนี้คือเป็นไอศครีมใช่ไหมครับ
ค่ะ จะมีสี่รสชาติค่ะลูกค้าวานิลา สตรอเบอรี่ double choc แล้วก็รวมมิตรค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะคือชอบที่เขาแต่งมาน่ารักมากมีหมวกมีตามีปากด้วยนี่ไอศครีมที่เราสั่งเป็นรสรวมมิตรอู้ อืมอร่อยคือแบบ มันหอมแบบหอมเนยมากอ่ะแล้วพอมีไอติมด้วยอ่ะมันสดชื่นเลยอ่ะ พอขนมปังใช่ไหมข้างนอกอ่ะนาบกับกระทะร้อนๆแล้วก็มีแบบเนยบางๆนะจะมีความกรอบแล้วก็หอมด้วยแล้วพอมี texture ไอติมแบบสดชื่นขึ้นมานะ ที่สุด ไป อุ้ยอุ้ยเราเดินมาทั่วทั้งงานเลยนะ บอกเลยว่าของเยอะมากๆนะครับ นี่ชอบมากเลยก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกของน้องนิสิตน่ะ เออ ใครอยากตามมาตามมาได้นะครับ ที่งานเกษตรแฟร์ปี หกสิบเจ็ด เนี้ยนั่งรถไฟฟ้านะครับ มาลงที่สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรก็ถึงที่งานเลย งานเขาจัดตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ใครอยากมาตามมาได้ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eatguide ของเราด้วยนะครับ อยากให้เราไปกินที่ไหนหรือแบบมีงานอะไรเด็ดๆนะเออแอบบอกกันได้อุ้ยไม่ต้องแอบบอกพิมพ์บอกกันมาเลย ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย